มาพี่น้องมามื้อนี้ได้ หมูใต้น้ำพี่น้องหมูใต้น้ำกับไอ้หมกเห็ดใส่ไข่พี่น้อง มื้อที่น้อยเด้อพี่น้องเด้อผมก็เลิกงานนะผักก็มีดอกมีแต่ นี่ หอมแดงกับอันพริกแห้งพี่น้องกับข้าวเหนียว โอ้หลายกระสอบอยู่พี่น้อง สามสี่กระสอบพุ่นละ มันเหมือนจังน้อยพี่น้องซื้อซื้อเพิ่นดอกพี่น้อง เนาะบ่ต้องอะไรใหญ่ฮะ หิวข้าวแล้วก่อนสิกินมันก็ต้อง มันสิมีแนวรองควายหน่อยเด้อพี่น้องเด้อของแท้เด้อ บ่แม่นของปลอมเด้อ เอา ตรวจจักหน่อยพี่น้อง ใส่ไปหลายโบกก็เด้ ก่อนกินข้าวนะกินหลายก็กินข้าวบ่ได้บ่กินก็กินข้าวบ่แซ่บขอโทษขออภัยสำหรับพี่น้องบ่กินเนี่ยแนวรองคอนะครับเด้อเอา โอ้หลายใหญ่ฮะ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเลยพี่น้องมัน ยากการยากงานนะตึก มันมืดจักหน่อยนะอดสาเอาเด้อครับเด้อขอโทษขออภัยเนาะ แซ่บๆมันครับผมนี่ หมก หมกเห็ดใส่ไข่ เสียดายมื้อครับ หมูใต้น้ำกัน เคยได้ยินแต่ไก่ใต้น้ำ โอ้รายการนี้พี่น้อง น้ำซุปอยู่ข้างล่างเด้อ ตรวจดีๆหมูใต้น้ำ จวดพี่น้องเด้อ เอาใส่ยี่บุกันพี่น้อง พอกินข้าวแซ่บเนาะ เอา ตรวจจานเจอได้พี่น้องเอ้ย ของแท้เด้อ อภัยเด้อพี่น้องเด้อ มันเดี๋ยวมันสิติดลิขสิทธิ์ มันออกอากาศบ่ได้นะพี่น้อง มันเป็นแนวชุมชน หาซื้อกันยาก แพงกว่า แซ่บกันครับผม